เด็กและครอบครัวชาวเลราวัยจังหวัดภูเก็ต สองร้อยห้าสิบ ครัวเรือน เข้าแถวรับข้าวสารครัวเรือนละ สิบ กิโลกรัม ซึ่งเป็นข้าวสารตามโครงการข้าวชาวนาแลกปลาชาวเล ที่เครือข่ายชาวนาภาคอีสาน สมาคมชาวยโสธร ได้ส่งข้าวสารมาแลกกับปลาแห้งแปรรูป ของเครือข่ายชาวเลอันดามัน เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในช่วงสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ปลาทะเลขนาดใหญ่หลากหลายชนิด ถูกนำมากองรวมกันให้กลุ่มแม่บ้านชาวเลร่วมกันแปรรูป ทำเป็นปลาเค็มตากแห้ง เพื่อตอบแทนน้ำใจส่งไปให้เครือข่ายชาวนาในจังหวัดยโสธร ปลาแลกข้าวจึงเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ของการแลกเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ชุมชน ที่อาจขยายไปสู่การค้าขายผลิตภัณฑ์ระหว่างชุมชนในอนาคต
เรารวบรวมปลาจากพี่น้องทั้งอันดามันนะครับ ก็ตั้งเป้าไว้ประมาณ สามพัน กิโล แล้วก็จะกระจายให้พี่น้องทั่วประเทศนะครับ ที่เดือดร้อนนะครับ
คิดว่าโครงการนี้อะค่ะ มันจะช่วยพี่น้องชาวเลเรา แล้วก็เครือข่ายได้มากน้อยแค่ไหนในภาวะวิกฤตตรงนี้อะค่ะ
ก็เบื้องต้นก็คือเอ่อเราต้องการข้าวเพื่อกระจัดกระจายให้กับพี่น้องทั้งอันดามันก่อนนะครับอ่าแล้วก็ส่วนอื่นๆก็คือเอ่ออาจจะแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปก็เป็นไปได้เพราะตรงนี้กำลังคิดเรื่องช่วยพี่น้องก่อนขั้นแรก
อากาศยาน สี่ร้อยสามสิบ ของกองทัพอากาศ และการหนุนเสริมของหลายหน่วยงาน ทำให้การส่งมอบผลิตภัณฑ์ชุมชนข้ามภูมิภาคเป็นไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งข้าวสารจำนวน เก้า ตัน จะแบ่งให้ชาวเลในจังหวัดภูเก็ต ห้า ตัน ส่วนอีก สี่ ตัน แบ่งให้ชาวเลในจังหวัดพังงา ส่วนที่เหลือทางคณะกรรมการชุมชนจะนำไปบริหารจัดการต่อไป ซึ่งขณะนี้หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องกำลังจัดทำแผนระยะยาว เพื่อให้โครงการสามารถเดินต่อไปได้ เพราะเป็นตัวอย่างความเอื้ออาทรแบ่งปันกัน ซึ่งจะก้าวข้ามเรื่องของเงินทอง ดังคำกล่าวที่ว่า เงินทองเป็นเรื่องมายา แต่ข้าวปลาคือเรื่องจริง
เล่าโครงการนี้กับท่านผู้ว่าฟังท่านรองผู้ว่าชวดนรินทร์ก็ เปิดพื้นที่เต็มที่ว่าเราจะช่วยหนุนกันเพื่อให้โครงการเหล่านี้มันเดินหน้าไปได้เพราะมันเป็น ตัวอย่างของความร่วมมือ ของการเอื้ออาทรการแบ่งปันกันผมคิดว่า มันจะก้าวข้ามเรื่อง เงินทอง ที่เราพูดเรื่องเงินทองเป็นของมายาข้าวปลาคือของจริงอันนี้ชัดเจนมากในสถานการณ์นี้ครับ
ขณะที่ปลาทะเลแปรรูปกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม ก็ถูกลำเลียงส่งถึงมือชาวนาในจังหวัดยโสธร ที่เข้าร่วมโครงการขนข้าวชาวนาแลกปลาชาวเลแล้วเช่นกัน
ในเรื่องของแง่มนุษยธรรมก่อนนะสินค้าเกษตรที่ไหนมีปัญหาอย่างก็มีติดต่อผมมาหลายที่เหมือนกันนะกระหล่ำปีจังหวัดตากทุเรียนของจังหวัดจันทบุรีอย่างเงี้ยนะครับติดต่อมาเดี๋ยวเราก็จะดูว่าในรูทางของการแลกเปลี่ยนจะทำอย่างไรได้บ้างและอีกส่วนหนึ่งอาจจะในแง่ของการค้าคือการแลกเปลี่ยนเพื่อประโยชน์ด้านเศรษฐกิจของชาวบ้านต่อชาวบ้านเลยอย่างเช่นทุเรียนของจันทบุรีเนี่ย เกษตรกรที่นี่จะเอาทุเรียนมาขายที่นี่เอาข้าวไปแลกทุเรียนมาอย่างเงี้ยทุกคนก็ได้ประโยชน์ร่วมกันนะครับส่วนในแง่มนุษยธรรมเราก็จะดูว่าจะจะช่วยตรงไหนได้บ้างครับ
ขณะที่ตัวแทนชาวนาบอกว่าโครงการดังกล่าวเป็นโครงการที่ดีเพราะเป็นการช่วยเหลือกันระหว่างชาวนากับชาวประมงภาคใต้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า และต้องการให้ภาครัฐสานต่อโครงการแลกเปลี่ยนสินค้าเกษตรในพื้นที่อื่นๆด้วยเพราะนอกจากจะเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรและกลุ่มอาชีพประมงแล้วยังถือเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมด้านการกินและวิถีชีวิตของคนแต่ละพื้นที่อีกด้วย